เราได้ดาบ Netherite Sword มาค่ะ สวัสดีค่ะพี่ขวัญ KNCrazy นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในเกม Minecraft อีกเช่นเคยค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น Minecraft แต่ว่า Lava drop ของ OP ค่ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปตามดูกันดีกว่านะคะ ว่าลาวาจะ drop ของโหดกันขนาดไหนกันค่ะ โอเคค่ะทุกคนก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องมาตัดไม้กันก่อนค่ะ และเราต้องตามหาลาวาให้เจอนะคะทุกคน เราต้องใช้ iron เยอะด้วยค่ะ เพราะว่าเราต้องตักลาวามานะคะ ทุกคน แล้วก็มาใส่ในหม้อน้ำค่ะทุกคน เพื่อทำการขุดแล้วก็สุ่มของ OP นั่นเองนะคะ โอเค เตรียมของก่อนละกัน ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ โอ้ตัดให้หมดต้นเลยละกันนะคะ แล้วก็ต้องหาอาหารด้วยค่ะทุกคน แถวนี้มีอาหารไหมอู้มีน้องหมูอยู่ตรงนู้นนะคะ น่าจะโอเคอยู่นะ แล้วก็ครับที่ขุดหินได้เลยค่ะ ที่ขุดไม้ขุดหินเนาะ แล้วก็ทำขวานสักนิดนึงค่ะทุกคน เพราะว่าเราจะได้ตัดไม้ไปอีกนะคะ แบบตัดไม้เพิ่ม เราอาจจะต้องแบบเดินหาลาวากันสักนิดนึงนะคะ หรือว่าเราจะลงลงถ้ำไปขุดหาลาวาดีอะไม่รู้ไม่แน่ใจค่ะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวขอแบบเดินแบบดูบนพื้นก่อนละกัน ถ้าเกิดมันมีลาวาก็คือดีนะคะ โอเคฮะ เอ้ย เมื่อกี้หมูอยู่ตรงไหนอู้ตรงนั้นมีน้องวัวด้วยค่ะ สวัสดีจ้า น้องวัว ฮึบฮูขอบคุณมากเลยสำหรับเนื้ออู้ทุกคน ตรงนี้มีวัวอีกตัวหนึ่ง ขอวัวละกัน อ๋อมีหมูด้วย เอาหมูด้วยละกันฮึบโอเค เราจะได้มีอาหารกินนะคะทุกคน เอ้ย ขอบคุณมากเลยอ๋อตรงนี้แบบว่าเป็นถ้ำน้ำ <laughs> เราต้องไปเดินหาถ้ำธรรมดาแล้วเนี่ยทุกคน มันจะมีไหมเนี่ยถ้ำเนี่ย ขอเดินดูก่อนละกัน ต้องสำรวจแถวนี้นะคะ เรือเรือมีเรือแบบเรือพังอยู่ อึ๊บ ไหนข้างล่างอะมันมีทางลงไหมเนี่ยเรือลำนี้นี่ <laughs> ทำไมมันดูแปลกๆอะพี่ว่าอาจจะไม่มีอะทุกคน โอ้นี่ไงกล่องสมบัติเจอแล้ว โอ้โอ้โหมี เอ่อ ขอบคุณนะ <laughs> มีแผนที่ไปหาสมบัติค่ะทุกคน แต่ว่าเราไม่ไปหาหรอกเราขี้เกียจ โอเค แต่ว่าตอนนี้เราก็ได้หินละ เดี๋ยวเราจะคราฟที่ขุดหินดีฝ่า ต้องหา iron สำหรับการทำถัง ถังน้ำในการตักลาวานะคะ แล้วก็ต้องเอามาคราฟเป็น เอ่อ ถังเก็บน้ำอีกทีนึง เฮ้ย เฮ้ย เจอลาวา <laughs> โชคดีมาก โห โชคดีสุดๆเลยค่ะทุกคน แต่ไม่เจอถ้ำอะตอนเนี้ย ต้องหา iron ก่อน เหมือนจะเป็นถ้ำน้ำหรือเปล่า โอ้โอ้เหมือนจะมีตรงนั้นเหมือนจะเป็นถ้ำ โอ้ แต่ตรงนี้มันคือเป็นน้ำเลยอะทุกคน มันจะเป็นถ้ำน้ำไปเลยอะ ตรงนี้ก็ดูทรงไม่ค่อยเป็นถ้ำเท่าไหร่ <laughs> โอเคขุดหาเองก็ได้วะ ถ้าขุดไปเจอ iron ก็คือโชคดีทุกคน แต่ว่าถ้าขุดไปไม่เจอแล้วก็คือ <laughs> ก็คือโชคร้ายโหมืดตื้อเลยอ่ะ โอ้ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบขุดเลยอ่ะ พี่ว่าแบบเวอร์ชั่นเอ่อหลังๆมา มันมีถ้ำอะไรพวกเนี้ยเยอะ หาดูดีๆก็ได้ โอ้โห อยากได้ถ่านว่ะทุกคน แต่ว่ามัน ต้องลงไปขุดอะเดี๋ยวเดินสำรวจหาถ้ำดีกว่า หุ้ยเคแบบว่าเราจะต้องลงไปข้างล่างครับทุกคน เพราะว่าเราต้องไปหา iron ตอนนี้เราเจอลาวาแล้ว เราแค่ต้องหา iron ให้ได้ โอ้โห นั่นไง iron เจอแล้ว ลงตามน้ำมาก่อน หูใหญ่มาก อุ้ย หูยเกือบตาย <laughs> เกือบตาย โอเค โอ้โห iron มีกี่อันน่ะ โอ้โหแปดเหรอ เยอะ เยอะ เยอะใช้ได้ เยอะใช้ได้ ต้องทำเตาเผา ต้องหาถ่านด้วย ทำโต๊ะครับ ทำเตาเผา แล้วก็เผา iron ไป แฮะ เฮ้ย ตรงนั้นมี iron ตรงนั้นมี iron เดี๋ยวเราจะไปขุดกันนะครับ แต่ว่าเราต้องทำเตาเผาเพิ่มก่อนทุกคน <laughs> ไม่มีอาหารกินจะตายเอาแล้วเนี่ย ต้องเผาอาหารด้วย กองทัพต้องเดินด้วยท้อง โอเค ตอนนี้เราได้ iron มาแล้วนะคะทุกคน เราก็จะทำถังน้ำครับ นี่ ได้ถังมาหนึ่งถังนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำเป็นถังเก็บน้ำอีกทีนึงนะคะ มันต้องใช้ iron เยอะอยู่นะคะ ทุกคนก็คือต้องไปหา iron เพิ่ม โอเค มีอาหารกินละ หา iron เพิ่มครับ โอ้โห ก่อนที่เราจะได้ของ OP เนี่ยคือแบบเราก็ต้องเหนื่อยนิดนึงนะทุกคน <laughs> ต้องเหนื่อยหาของนิดนึง iron มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เมื่อกี้ฉันเห็นแวบๆไหนอะโอเค ข้างๆตรงนี้ ขอเยอะๆหน่อยละกันนะ อย่ามาแค่แบบว่า เม็ดเดียวนะไม่เอา โอ้โหสามเม็ดเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่สามเม็ด เยอะกว่าสามเม็ด โอเคโอ้ เยอะ เยอะ ตรงนี้คือเยอะ เยี่ยม เราจะได้ไม่ต้องลงไปข้างล่างนะคะทุกคน เพราะว่าเรามีแบบลาวาเป็นบ่อเลยนะคะทุกคน ชิลละ โอเค มาเผาต่อครับ ได้มาสิบสองเลย โห ได้เยอะมาก ชิลครับ รอ iron เผาแค่นั้นแหละ โห ข้างล่างตรงนั้นก็มีลาวานะคะทุกคน เราน่าจะได้หนึ่งถังนะ แต่ว่าไม่เป็นไร ขี้เกียจลงค่ะทุกคน ลงแล้วขึ้นลำบาก ไม่ลงดีกว่า <laughs> ลงแล้วขึ้นลำบาก ไม่ลงดีฝ่า เจ็ด มันต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ มันต้องทำเป็นถัง โอ้ว นี่ไง ทำได้แล้วค่ะทุกคน หนึ่งถัง โอเคได้แล้ว ถังน้ำ มันใช้ เอ่อ เจ็ดป่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใช่ มันใช้เจ็ดนะคะ โอเค เราน่าจะทำได้อีกหนึ่งนะคะทุกคน เผามาเร็วๆ เผามาเร็วๆ โอเค ตอนนี้อาหารเผาแบบครบเรียบร้อย มีอาหารกินละ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปตักลาวากันนะคะทุกคน เอ๊ะ เหมือนว่าเราต้องทำที่ขุด iron ด้วยนะเนี่ย ที่ขุดจะพังละ <laughs> ที่ขุดหินจะพังแล้ว ว้าว ต้องหา iron อีกสักสามอันค่ะทุกคน ทำที่ขุด iron เออ มีไหมนี่ เดี๋ยวเราจะลงตามน้ำไปแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวค่อยขึ้นมา ไปละ ลงตามน้ำ ว้าย เสียวแวบ เสียวแวบ อ่ะ ตรงนั้นมี iron นะ โห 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 เฮ้ย แล้วมันอยู่ใกล้ลาวาด้วยทุกคน <laughs> ขึ้นไงเนี่ย อะไรอ่ะเนี่ยอ้าย นี่มันทอง ผมต้องการ iron ไม่ได้ต้องการทอง เดี๋ยวผมขอขึ้นขึ้นน้ำก่อน สวัสดีซอมบี้ ลงไปเดี๋ยวนี้ ขอยึดพื้นที่ <laughs> ขอยึดพื้นที่ เอา iron ตรงนี้หน่อยละกัน โอเคทุกคนได้มาสามเศษหุยหุยหุยโอ้โหตกใจหมด เกือบไปแล้วไหมล่ะ ไปครับไต่น้ำขึ้นไปข้างบนกัน โอเค ได้แล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะขึ้นข้างบนกันละ นี่เรียบร้อยค่ะทุกคน อุปกรณ์ที่เราจะตักลาวาแล้วก็มาสุ่มลาวาได้ของ โอ พี กันนะคะ ไปแล้ว ขึ้นข้างบนก่อนนะโอ้ยกว่าจะขึ้นมาได้ <laughs> ลุ้นแทบตาย ลาวาอยู่ตรงไหน ลาวาจ๋าพี่มาแล้ว ไม่รู้ว่าของจะโหดขนาดไหนนะคะทุกคนก็ต้องมาลุ้นกัน ลาวาจะ drop ของโหดกันขนาดไหนนะ อ่าเจอแล้ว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 บ่อลาวาของเรา มาครับ ตักลาวามาหนึ่งถังแล้วก็วางอันนี้ไว้นะคะทุกคน ใส่ลาวาเข้าไปข้างใน ตักมาใส่ลาวาเข้าไปข้างใน แล้วเราก็ขุดสุ่มดูเลยค่ะทุกคน ลาวา drop ของ โอ พี ไหนดูสิ อุ้ย ได้เป็น โอ้บล็อกทองค่ะทุกคน ให้มาทั้งหมดเจ็ดบล็อกเลยนะคะ โอ้โห โคตรเยอะ ไหนขุดต่อ ฮึบ อุ้ย เป็นหมวกค่ะทุกคน แต่ว่าเป็นหมวกเต่านะคะ เป็นหนังเต่า เขาเรียกอะไรอะ เกล็ดเต่า หนังเต่า เออ นั่นแหละ โอ้ สามารถแบบว่ายน้ำได้นะคะ กั้นหายใจในน้ำได้นั่นเองนะคะทุกคน ก็คือไม่ต้องหายใจในน้ำ เอ้ย หมายถึงว่าเราสามารถหายใจในน้ำได้ เออ ต้องพูดอย่างนี้ <laughs> พูดซะงงเลย โอเค วางไว้ต่อค่ะทุกคน ตักลาวามาใส่นะคะ นี่ ไหนดูซิ drop อะไรอ่ะ อู้ เป็นธนู enchant ค่ะทุกคน power power ไอ วี แล้วนะคะ แล้วก็ unbreaking ค่ะทุกคน แต่ว่าไม่มี infinity อ่ะทุกคนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โอเค ต่อไปค่ะ ลาวา drop อะไรหรอ เฮ้ย ทุกคน มันก็คือพลั่วค่ะทุกคน เป็นพลั่วแบบขุดเร็ว ไอ วี เลยนะคะทุกคน แต่ว่าเป็นพลั่ว Netherite นั่นเองนะ อืม ถือว่าโหดอยู่นะ ถือว่าโหดอยู่ ถือว่าโหดอยู่ ตักใส่ต่อครับทุกคน ลาวาตรงนี้เราน่าจะเยอะอยู่นะ ไปครับสุ่มต่อ หุ้ย เป็นแท่งเบสนะคะ ทุกคนได้มาสามแท่งนะคะ เอ้ย รู้สึกว่าอยากได้ iron เพิ่มนะคะ ทุกคน เราจะได้ทำถังใส่ลาวาเพิ่มนั่นเองนะคะ ฮึบ อุ๊ย แอปเปิลทองค่ะทุกคน ว้าว แอปเปิลทอง ชิวๆเลยค่ะทุกคน ชิวๆ ฮึบ ใส่ต่อ ตักใส่ต่อ ไปหาสุ่มกันต่อนะคะ หุ้ย ทุกคน ดาบ เราได้ดาบ Netherite Sword มาค่ะ โอ้ โคตรเวอร์ดาบ Netherite อะมาดิสมงซอมบี้ก็มานะคะ ไปครับ อุ้ยได้ดาบมาอีกแล้วค่ะทุกคนค่าเหมือนกันไหมค่าไม่เหมือนกันนะคะทุกคนอันนี้จะเป็น Netherite Sword นะคะ smite ฟรีนะคะทุกคนแล้วก็ติดไฟสองนั่นเองนะคะทุกคนก็โอเคอยู่นะคะทุกคนเป็นการสุ่มอะเนาะอืมก็อย่างชื่อชื่อคลิปบอกนะคะทุกคนลาวา drop ของ OP นะคะก็คือสุ่มนะ <laughs> สุ่มค่ะทุกคนใช้ความสุ่มอุ๊ยหมวกเพชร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 เป็นเอ่อ Blast Protection ไอ วี นะคะทุกคนใส่ไป อืม ได้หมวกเพชรมาใส่แล้ว วางต่อฮะ มาลาวา drop ของ OP อุ้ยได้แอปเปิลทองอีกแล้ว ตักใส่ต่อค่ะทุกคน อยากได้ iron อ่ะตอนเนี้ย <laughs> เราจะได้ทำถังน้ำเพิ่มนะ ไปฮะ อุ้ยได้บล็อกเพชรมา สิบสองบล็อกค่ะทุกคนโอ้โคตรเวอร์ อันนี้เวอร์มากค่ะทุกคน บล็อกเพชรเนี่ยเวอร์สุดๆไปเลยอ่ะ เวอร์มากเดี๋ยวตักลาวาใส่ไว้แล้วก็สุ่มไปต่อครับปึ๊บอะไรอ่ะโอ้ได้แอปเปิลทองบ่อยมากเลยนะคะทุกคน อันนี้ได้อะไรอุ้ยเดี๋ยว <laughs> ได้หินย้อย หินย่อหินย้อย <laughs> เอ้าปากตรงนี้ไม่ได้เหรอ ต้องอย่างนี้หรือเปล่า อ่า นี่ค่ะทุกคนเป็นหินย้อย <laughs> มันของ OP เหรอ <laughs> สุ่มนะนี่ สุ่มนะนี่ อยู่ที่ดวงมั้งทุกคน น่าจะอยู่ที่ดวงพี่แหละ น่าจะอยู่ที่ดวงพี่ เออ คิดในทางที่ดีอาจจะอยู่ที่ดวงของพี่ พี่อาจจะดวงกากก็เลยแบบได้ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> มาครับ อุ้ย crossbow ค่ะทุกคน เป็น crossbow แบบ unbreaking สามเลยนะคะ mending แล้วก็ค่าอะไรไม่รู้อันเนี้ย น่าจะยิงกระจายป่ะ แต่ว่าตอนนี้คือเราไม่มีลูกธนูอะทุกคน ไม่สามารถ test ให้ดูได้นะว่ามันยิงยังไงนะคะทุกคน ไปฮะ ลาวา drop ของ OP โอ้โห magma cream ครับ อืม ก็ ก็ ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่ เดี๋ยว ลาวาแถวนี้ก็คือแบบจะแห้งหมดแล้วนะ <laughs> ลาวาแถวนี้คือจะแห้งหมดแล้วนะ ไปฮะ อุ้ย รองเท้า Netherite ครับทุกคน ใส่ไปเลย <laughs> ไปต่อ อุ้ย ได้เป็น เอ่อ บล็อกถ่านนั่นเองนะคะ บล็อกถ่าน เราจะเอาของที่ได้จากลาวามาใส่ในกล่องนะคะทุกคน ให้น้องๆดูว่าแบบมันแบบโหดขนาดไหนมีของอะไรบ้างนะ ตักลาวาใส่ ตักลาวาใส่ ไปฮะ ลาวาเดี๋ยวของพี่ อู้ ได้หมวกเพชรมาอีกแล้ว อู้ แท่งเบสอีกแล้วครับ ตอนนี้ลาวาคือแบบว่ากำลังแห้งแล้วค่ะทุกคน <laughs> ลาวาแห้งหมดแล้ว อุ้ย ได้ถังน้ำ <laughs> เป็นดาบ Netherite อู้ เดี๋ยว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  creeper ว้าว อย่าระเบิดนะ อย่าระเบิดนะ โอเค เฮ้ย ตกใจหมด ระเบิดนี่คือแบบกล่องกระจุยเลยนะคะทุกคน ลาวาไหนครับ ไปค่ะทุกคน ลาวาดับของ OP ได้ถ่านได้ถ่าน อุ้ยได้โล่มาได้โล่ได้โล่ปึ๊บอุ้ยดาบเพชรค่ะทุกคน ดาบเพชรเป็น Sharpness ไอ วี นะคะอันนี้ อุ้ยอันนี้ดีอันนี้อันนี้ดีอ่าได้ hoe อีกแล้ว hoe netherite ไปฮะ โอ้ของเดิมอีกแล้วค่ะทุกคนของเดิมๆอู้ปีกโอ้นี่ของดีเลยได้ปีกมาด้วย ของดีเลยนะเนี่ยอ่ะขอกินแอปเปิลทองแล้วกัน โอ้ได้ iron มาแล้วค่ะทุกคนได้มาสิบสามบล็อกนั่นเองนะคะไปสิบสามบล็อกก็ขอเลยละกันนะ เดี๋ยวเราจะ craft ถังอันนี้เพิ่มค่ะทุกคนแล้วก็มาวางให้มันเยอะๆ เยอะมากเลยตอนเนี้ย ไปฮะอู้หมวกเพชรหมวกเพชร เฮ้ยซอมบี้ นี่ไง นี่ไง <laughs> ตักลาวาใส่ค่ะทุกคน ลาวาเราเยอะมากเลยอะตรงเนี้ย ตักให้หมด ตักให้หมด โอ้ ทุกคนดูดิ ลาวาเยอะมาก <laughs> มาครับ มาดูกัน drop อะไรอู้ธนูอีกแล้วค่ะทุกคน ธนูอันนี้นะคะเป็น power ไอ วี ค่ะธนู enchant อู้บล็อกทองมาอีกแล้ว สิบสาม บล็อก อันนี้เป็นที่ขุดดินนะคะ เป็นที่ขุดดิน diamond ขุดเร็วมากทุกคน เขาบอกว่าขุดเร็วมาก นี่ขุดขุดเร็วจริง ขุดเร็วจริง <laughs> ไปต่อ เอ้ย ลูกธนู นี่ไง เราได้ลูกธนูมาแล้ว <laughs> drop ลูกธนูแค่เดียว โด อุ้ย drop ถังลาวา ถังน้ำ อุ้ย บล็อกเพชรอีกแล้ว อุ้ย กางเกงเพชรค่ะทุกคน เป็น protection สามค่ะ ใส่เลย อุ้ย อันนี้เป็นบล็อก netherite ค่ะทุกคน มีให้ทั้งหมด สิบห้า บล็อกเลยนะคะ อุ้ยเยอะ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  อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ รองเท้า ได้รองเท้าอีกแล้ว อ๋อ อันนี้กันไฟนะคะ รองเท้ากันไฟ โอ้ ดาบ ดาบ netherite ครับทุกคน อ๋อ ตีแล้วติดไฟนะคะ ดูดิทุกคน ได้ของมาเยอะมาก โอเค ตอนนี้ลาวาเราเยอะมากค่ะทุกคน ไปจ้า ของ โอ พี อุ้ย ได้บล็อก netherite มาอีกแล้ว อู้ รอบนี้เราได้ขวานมาค่ะทุกคน เป็นขวานเพชร enchant นะคะ ขุดเร็ว ไอ วี เลย โอ้ ได้โอกาสทิ้งของเก่าแล้วเนี่ยทุกคน ทิ้งทิ้งทิ้ง <laughs> อุ้ย ปีกมาอีกแล้วค่ะ มีปีกสองอันและ ต้องมีพูนะเนี่ย อู้ ได้บล็อกทองมาอีกแล้ว อ่า ที่ขุดที่ขุดเพชร เออได้โลมาอีกแล้วค่ะ อุ้ย หนังสือ enchant ค่ะทุกคน โห เป็นหนังสือ enchant รอสองนะคะ แล้วก็ขุดเร็วสามนั่นเองนะคะ ฮึบ เนื้อหมู เนื้อหมูก็ได้เหรอ แอปเปิลทองอีกแล้ว อู้ บล็อก iron อ่าโฮอีกแล้ว อุ้ย ได้อ่านด้วยค่ะทุกคน อ่านมา อ่านมา ไปต่อ อุ้ย ลูกธนูหนึ่งลูก <laughs> เออแท่ง blaze อีกแล้ว จริงๆมันก็เริ่ม drop ของแบบเดิมๆแล้วนะคะทุกคนของที่บอกว่ามันเคย drop ไปแล้วเนี่ยใช่มันเริ่ม drop ของเดิมๆแล้ว ขออีกหนึ่งรอบค่ะทุกคนขออีกหนึ่งรอบโอเคมาดูซิว่าของจะซ้ำเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะทุกคนไป เออรองเท้าคือตอนนี้เราขาดเสื้อทุกคนเรายังไม่มีเสื้อใส่เลย <laughs> เรายังไม่มีเสื้อใส่โอ้ถังน้ำน้ำยาเลเวลสามสิบหกขวดเลยทุกคน ว้าวปาไปดิครับขอเลเวลเพิ่มหน่อยโหโหเลเวลแบบเด้งรัวๆเลยอะทุกคนไปฮะเออได้ถังลาวาอุ้ยบล็อกทองอู้คันธนูอีกแล้วอู้แล้วก็ปีกแล้วค่ะไปต่ออุ้ยดาบเพชรค่ะทุกคนไหนดูซิเป็นดาบเพชรที่ค่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ <laughs> อุ้ยน้ำตาแก๊สโอ้ยมาแล้วค่ะทุกคนเสื้อเพชรเสื้อเพชรกันไฟค่ะเสื้อเพชรกันไฟโอเค อันนี้เป็นบล็อก copper ค่ะได้มาเท่าไหร่ได้มาสิบเอ็ดบล็อกเลยนะอันนี้อะไรอ่ะโอ้ย Anvil ค่ะทุกคน Anvil ไปต่ออ้าวรองเท้า Netherite อีกแล้วหูอันนี้กันดีกว่านะคะทุกคนแล้วก็สามารถปีนแบบ spider ได้นะคะทุกคนฮึบอ๋อธนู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 อะไร Power ไอ วี ค่ะทุกคนแต่ว่าไม่มี Infinity เลย <laughs> ไม่มี Infinity เลยอ่ะขออีกได้ไหมลาวายังไม่หมดเลยทุกคนโอเคค่ะทุกคนมารอบสุดท้ายนะคะมาดูกันว่าจะได้ของโหดขนาดไหน ฮึบอุ้ยรอบนี้ได้เป็น Golden Carrot อุ้ยโทเทมค่ะทุกคน Totem of Undying ถือเลยละกัน Lava drop โอ้อันนี้เป็นอานอีกแล้วครับอุ้ยโทเทมมาอีกแล้วอะไรอะเมื่อกี้ถังน้ำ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 อีกแล้วอ้าวลืมลืมใส่ถังนี้ <laughs> ลืมใส่ถังนี้ไม่เป็นไรค่ะทุกคนเรามีลาวา ลาวาดับของ โอ พี อู้ดาบเพชร enchant ค่ะ ไปต่ออุ้ยเป็น Eye of Ender ค่ะไปต่ออุ้ยกางเกงเพชร enchant ปึ๊บอุ้ย นี่ดิทุกคน Trident Trident ย้อนกลับมาปะ เอ้ยย้อนกลับมาด้วยทุกคนโคตรจะดีปาไปแล้วก็ย้อนกลับมาอ้าฮะ โคตรเฟี้ยวไปต่ออู้ได้เป็น Block of Netherite อีกแล้วอู้บล็อกเพชรมาอีกแปดบล็อกค่ะปึ๊บโอ้โหบล็อกเพชรแบบติดๆค่ะทุกคนเฮ้ยมีศัตรูมาจัดการนี่นะเป็นไงเป็นไงนี่นะหูฟ้าผ่าด้วย <laughs> แสดงว่าฟ้าผ่าก็น่าจะเป็นเฉพาะตอนที่ฝนตกแน่เลยอะทุกคนโคตรเวอร์โอ้ อี เอ็กซ์ พี อีกแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงเหมือนมี monster อะไหน ก็มาดิ monster ฉันมีอาวุธโหด ก็มาดิ ก็มาดิ ทุกคนโคตรเท่อะตอนแบบว่าฟ้าผ่าแบบโคตรโหดเลยอะโอเคค่ะทุกคนนี่ก็คือของที่ได้จากลาวานั่นเองนะคะ ก็คือถือว่าเป็นของที่ OP อยู่นะคะทุกคนแต่ว่ามันก็จะมีของเกลือนิดนึงนะ มันก็อยู่ที่ดวงเราด้วยนะคะ ว่าจะสุ่มแบบได้ของดีหรือไม่ดีนะคะทุกคนแต่ก็คือได้เยอะนะเนี่ยดูดิบล็อกเพชรคือแบบสามสิบเก้าบล็อกเลยทุกคนโคตรรวยอะ <laughs> รวยมากอุ้ยมาอีกแล้วศัตรูของเรานี่นะ อยากจะลองเหรอโอ้โหโดนฟ้าผ่าคือแบบโคตรโหดเลยทุกคนวู้ฮู้ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่าเด้งกลับมาโอเค ถือว่าดีค่ะทุกคน โอเคก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับลาวา drop ของ OP นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะ วันนี้พี่ขวัญขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ